นี่คือวิธีการหายใจด้วยกระบังลมนะครับ ลองทำตาม save ไว้ฝึกได้นะครับ เราจะหายใจเข้า 3 ฐานนะครับ หรือว่า basic หลักผมขอแค่ 2 ฐานก่อนถ้าใครใหม่ 2 ฐานแรกคือฐานท้องป่อง นึกถึงว่าเราเป็นกบตอนดูสารคดีนะหายใจเข้าท้องป่อง อกป่อง ค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วหายใจออก ทางปากหรือ ออกไปที่ปลายนิ้วรู้สึกพลังงานลงมาที่ปลายนิ้วเนาะ แล้วท้องแฟบ ลองทำเป็นแกล้งซี่โครงบานเขม่าท้องนวดลำไส้ก็ได้นะครับ option นะ ขอให้หายใจเข้าท้องล่างป่อง ท้องบนป่องอกป่อง แล้วคอป่องตัวสูงขึ้นกดก้นสองข้างลงให้เท่ากันถ้านั่งหรือกดเท้าสองข้างลงถ้ายืน เหมือนมีหนังสืออยู่บนศีรษะนะครับ ยกศีรษะขึ้นถ้าใครนอนก็นอนแบมือได้นะท่าศพแล้วหายใจออก คราวนี้จะหายใจเข้า 3 จังหวะ และหายใจออก 3 จังหวะด้วยกันนะครับ พร้อมกับกักลมข้างบนเล็กน้อย และ quantum jump จินตนาการเนาะหายใจเข้าท้องป่อง อกป่อง และคอป่องตัวสูงขึ้น ค้างไว้ และหายใจออก 33% ค้างไว้ 33% และ ออกให้หมด โอเคนะครับทำอย่างนี้ประมาณ 3-5 รอบนะครับ และให้รู้สึกว่าพลังงานหรือออร่าหรือบารมีเราแผ่ออก และขอบคุณล่วงหน้าด้วยใจและปิติเนาะด้วยรักนะครับ